ชื่อเล่นชื่อปันนะครับ ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่ง บี ไอ เอ็ม ซี ก็คือเป็นการแข่งขันคณิตศาสตร์นานาชาติ ซึ่งบัลแกเรียปีนี้เป็นเจ้าภาพแต่แข่งในรูปแบบออนไลน์ครับผม
ถ้าจะเข้าสู่ในวงการแข่งขันเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องฝึกลูกให้ให้ลูกมีความรับผิดชอบ ผมไม่ได้หวังว่าลูกผมต้องอยู่ในจุดที่สูงสุดแต่เพียงแต่ว่าให้เกาะกลุ่มไปกับเขามีสมหวังมีผิดหวังแล้วเขาก็สามารถผ่านจุดนี้ไปได้แต่ผมก็คิดว่าเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีสำหรับลูก
ข้อนี้มองตอบได้ครับ เพราะว่ามันอยู่ในสัญชาตญาณอยู่แล้ว
อยู่ๆวันนั้นตอนเย็นกลับมาก็เล่าว่าป๋า ครูที่โรงเรียนเป็นครูสอนชีวะในห้องเขาเองก็ตามบอกว่าเนี่ยเลือกปันกับเพื่อนๆห้าคนไปแข่งขันของเจวิตเราก็เราก็ไม่รู้เพราะมันเป็นรายการใหม่พิธีกรคือกันกันตะถาวรแล้วว่าเออก็ดีนะแล้วเรตติ้งก็น่าจะดีโอเครางวัลเขาก็เยอะนะแต่ว่าสิ่งที่ผมคิดว่านั่นแหละคือการเปิดให้ ให้ปันได้ไปเจอโลกภายนอกหาประสบการณ์ที่ดีแล้วไปอยู่ใน Workpoint อย่างเงี้ย
เคยกิน
ไม่เคยครับ
ไม่ไม่กินทุเรียนใช่ไหม
ไม่เคยชอบ
ไม่ชอบด้วยโอ้ย
เรื่องใหม่ๆประสบการณ์ใหม่ๆโอ้นี่สิ่งผมว่าคุ้มมาหาที่ไหนไม่ได้แล้วมันไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีโอกาสอย่างนี้ในเมื่อถูกโรงเรียนเตรียมอุดมคัดเลือกให้ไปมันก็เป็นอะไรที่ดีและและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือไปอยู่กัน รูปแบบ สี่ห้า คนในการแข่งขันตรงนี้เนี่ยก็ต้องอาศัยความสามัคคีเป็นทีมเวิร์กแต่โอเคละการแข่งขันมันมีทั้งเกมมีทั้งโชคดวงทุกอย่างบางทีมันก็ไม่ได้ ตอบโจทย์ว่าคนที่ชนะหรือคนที่ได้รับรางวัลจะต้องเป็นคนเก่งที่สุดไม่ใช่องค์ประกอบมันมีหลายอย่างแต่สิ่งที่ผมคิดอะเด็กได้ไปเปิดเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆหามุมมองใหม่ๆในอีกอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งไม่ผิดหวังถึงแม้จะไม่ได้ เข้ารอบลึกๆผมก็ถามเขานะว่าปันเอ้ยเสียใจไม่ได้ไม่ได้ไปต่ออะไรเงี้ยเขาบอกก็ก็มีบ้างท้ายที่สุดคือด้วยเวลามันก็เป็นตัวตัวตัว ทำให้เขารู้สึกดีขึ้นแต่ก็ไม่ได้เราคือเราไม่ได้ไปจริงจังตรงนี้แต่เพียงแต่ว่าเสียดายโอกาสว่าเฮ้ยอยากจะได้ไปต่อเขากลับมาบอกผมว่าเออป่ะได้ไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะเยอะมากตรงนี้แล้วได้ไปรู้เลยการถ่าย ไม่ว่าจะทำ tie-in teaser หรืออะไรก็ตามโอ้ยกว่าจะได้มาแต่ละช็อตเออได้เรียนรู้ขั้นตอนกระบวนการ เทปแรกหนักมากสามารถบอกได้ไหมเนี่ย <laughs> นัดกันโอ้ตั้งแต่บ่ายวันนึงจนถึงตีรุ่งเช้าอีกวันนึงโอ้โหสิบสอง สิบสามชั่วโมงโน่นน่ะอยู่ในตรงนั้นกว่าจะถ่ายได้จบอะฮะ
มีคนมา follow ใน ไอ จี อะไรอย่างงี้มากขึ้น แล้วก็ ไปโรงเรียนนี้ก็อาจจะมีคนทักอะไรอย่างงี้บ้างครับว่าหล่อเนาะ ใช่ ที่ไปออก Genwit ไหมอะไรอย่างนี้
เรื่องแรกไม่ค่อยเซียนแต่เน้นเรียนให้พ่อแม่ภูมิใจก็สไตล์เด็กอะนะคือคำคมของเขาผมก็ไม่รู้เขาไปคิดกันมายังไง อันนั้นก็คือเป็นแค่ timing ช่วงสั้นๆในรายการแต่ถามว่าชีวิตจริงก็คือว่าเป้าหมายชีวิตคุณคุณจะต้อง ไปเรียนต่ออะไรตรงนี้ผมว่าเป็นสาระสำคัญมากกว่าครับ เราเข้าสู่วงการแข่งขันใหม่ๆเนี่ยเฮ้ยมันก็น่าหลงไหลนะเราก็อยากจะปั้นลูกเราความอยากความโลภความที่อยากให้ลูกประสบความสำเร็จโอ้มาเต็มเปี่ยมเลยณวินาทีเมื่อย้อนกลับไปสิบปีเป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่ณวันนั้นก็คือคำพูดที่ว่าขึ้นขี่หลังเสือเออตอนนั้นจริงๆก็พยายามจะปั้นลูกให้ได้มากที่สุดแต่ถึงวันหนึ่งอ่ะผมมีความรู้สึกว่าองค์ประกอบหลายๆอย่างมันไม่ใช่ที่สุดของชีวิตฉะนั้นคืออย่างปอนเนี่ยผมอาจจะรูปแบบหนึ่งแต่อย่างปันน่ะปัจจุบันแทบจะ แทบจะไม่ได้ใช้รูปแบบปอนมากเท่าไหร่แต่เพียงแต่แนวทางการเรียนการตั้งใจเรียนหรืออะไรหาติวเตอร์อะไรที่อย่างเงี้ยก็ยังใช้รูปแบบเดิมแต่เพียงแต่ว่าการแข่งขันผมไม่ได้คาดหวังเหมือนกับตอนสมัยปอน ปอนอย่างที่เราเข้าไปในวงการใหม่ๆผมเชื่อว่าทุกคนก็จะเป็นอย่างนั้นนะแต่ถึงจุดหนึ่งมันจะสอนเราเลยว่า มันไม่ใช่ที่สุดของชีวิตมันมีอย่างอื่นให้เราทำไม่ว่าจะเรื่องเรียนได้ปุ๊บคุณต้องมีกิจกรรมอย่างตอนนี้ผมพูดได้ว่าอย่างปอนไปเรียนอยู่ในแพทย์ที่จุฬาอย่างเงี้ยมาวันนี้เออเขาก็มีความสุขทั้งพ่อกับแม่ก็ไปหาเขาทุกอาทิตย์ได้นั่งคุยกันถาม สารทุกข์สุขดิบเป็นไงหนักไหมอย่างนั้นอย่างนี้เขาบอกเขาเอาอยู่เขาก็เอาตัวรอดได้ผลการเรียนที่เขาเรียนอยู่มาก็ก็ถือว่าอยู่ในต้นๆในในของคณะแพทย์นะครับเราก็ถือว่าโอเค อย่างปันนี่เราก็ไม่ได้ห่วงก็รอให้เขาชัดเจนว่าเขาจะเลือกแบบไหนตรงนี้ฉะนั้นคือคำพูดว่าขี่หลังเสือตอนนี้ผม ลงมาแล้ว <laughs> ลงมาแล้วเพราะว่า ไม่ไม่ได้อยากมากขนาดเหมือนกันอย่างนั้นแล้วคือแทบจะ คือถ้าเทียบกับปอนผมเหนื่อยนะแต่ปันเนี่ยเหนื่อยเหมือนกันแต่เหนื่อยคนละรูปแบบแต่ปันเนี่ยผม ปันน่ะโชคดีด้วยแล้วเขาเองเขาก็มีความตั้งเขาได้เห็นรูปแบบพี่เขา มายังไงแล้วปันเป็นคนที่ปรับตัวไม่ว่าจะเรื่องโอเค ทุกอย่างอ่ะเขาเขาเอาตัวรอดได้ ถ้าจะเข้าสู่ในวงวงการแข่งขันเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือผมเชื่อว่าต้องฝึกลูกให้ให้ลูกมีความรับผิดชอบ ขยันสม่ำเสมอตรงนี้และพ่อแม่ก็จะเป็นตัว support เสริมให้ลูกให้กำลังใจลูกในยามที่ ถ้าจังหวะที่สมมติอย่างทำโจทย์เลขหรือจำอะไรก็ตามไม่สามารถคิดได้แน่นอนมันมีความท้อ เราก็ต้องให้กำลังใจก็ต้องหาแหล่ง ที่เสริมความรู้ให้เขาได้ได้ได้มากขึ้นตรงนี้ฉะนั้นคือแนวทางของผมที่เล่ามาผมคิดว่าผมแค่จุดเล็กๆแต่ในส่วนของครอบครัวคนอื่นๆนะอาจจะดีกว่าผมวางแผนกว่าผมแต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่ผมเจอมานะบางครั้งอ่ะมิตรภาพกับเพื่อนพ่อแม่ผู้ปกครองก็ตามบางทีผู้ปกครองแข่งขันกันจนเอาเป็นเอาตายไม่ได้สนใจชีวิตจริงเลยว่าลูกจะอยู่ยังไงผู้ปกครองดีๆกันมาแต่พอเข้าสู่วงการแข่งขัน ผู้ปกครองไม่คุยกันเลยเพราะว่าทุกคนอยากจะปั้นลูกตัวเองให้เด่นให้ดีและนี่สิ่งที่ต้องระวังนะฮะแต่ว่าเพียงแต่ว่า แนวทางของผมผมไม่ได้หวังว่าลูกผมต้องอยู่ในจุดที่สูงสุดแต่เพียงแต่ว่าให้เกาะกลุ่มไปกับเขา สามารถประสบความสำเร็จในตรงนี้ได้ผมก็พอใจแล้วถ้าเข้าสู่วงการแข่งขันคุณต้องยอมรับสิ่งแรกที่คุณต้องยอมรับเลย บางครั้งมันไม่ได้สวยหรูโรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างเอ้ยเราเก่งมันมีเหนือฟ้าก็ยังมีฟ้ามันมีคนที่เก่งกว่าเราบางทีความสะเพร่าความไม่รอบคอบความนี่เราเราแพ้นิดๆหน่อยๆเราก็ไม่ได้ไม่ได้ไปถึง เป้าหมายที่สูงสุดสุดท้ายลูกก็ได้เจอฮะทั้งประสบความสำเร็จได้รางวัลสูงสุดไม่ได้รางวัลหรือว่าบางครั้งตั้งเป้าหมายอยากได้เหรียญทองอ่ากลับได้เหรียญเงินนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดลูกเราเราต้องเจอหลากหลายรูปแบบซึ่งเราได้คุยกันก่อนมาแล้วว่าเฮ้ยมันจะต้องเจอนะอย่างบังเอิญผมโชคดีอย่างหนึ่งที่คิดว่าลูกทั้งสอง เข้าใจในระบบตรงนี้ว่าเฮ้ยมีสมหวังมีผิดหวังแล้วเขาก็สามารถผ่านจุดนี้ไปได้และผมก็คิดว่าเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีสำหรับลูกผมก็ว่าผมก็โชคดีในแง่ตรงที่ว่าเด็กเอาด้วยเด็กมีความอดทนไอ้นี่สำคัญที่สุดเลยหลายๆครอบครัวผมเชื่อว่าอยากจะปั้นให้ลูกโอ้โหเป็นเห็นคนนั้นครอบครัวนั้นอยากเป็นอย่างนี้แต่บางครั้งลูกไม่เอาเลยแต่ละครอบครัวไปดูว่าลูกลูกของตัวเองเป็นยังไงประสบความสำเร็จมันไม่ใช่ต้องเป็นหมอหรือว่าต้องไปนักเรียนทุนต่างประเทศอย่างเดียวมันมีหนทางมันมีเส้นทางชีวิตของเด็กที่แต่ละครอบครัวสามารถหาได้ เราให้เขาเกิดมาได้เราก็ต้องมีความรับผิดชอบปั้นให้เขาไปถึงระดับที่จุดหนึ่งเขาจะไปต่อได้ขนาดไหนอยู่ที่ความสามารถของเขาละความรับผิดชอบของเขาผมมาอยู่ในครอบครัวคนจีนนะนะ ก็ถูกปลูกฝังสอนมาตลอดอย่างเงี้ยอย่างพ่อแม่ผมก็ ต้องเลยความซื่อสัตย์ความรับผิดชอบความอะไรหลายๆอย่างที่คนจีนเขาจะสอนมาก็สอนลูกตลอดนะคุณอยู่ในสังคมได้คุณก็ต้องมีความซื่อสัตย์ ความทำอะไรก็ตามเนี่ยอนาคตของเขาว่าผมเชื่อว่ามาถึงวันนี้ผมว่าความสามารถผมยกเครดิตทุกอย่างให้เขาผมกับแม่เขาแฟนผมเนี่ยอาจจะเป็นตัวแค่ support ให้เขาไปถึง ถึงฝั่งฝันได้เร็วขึ้นเหนือสิ่งอื่นใดถ้าเขาไม่เอาเลยผมก็ไม่ได้มาถึงตรงนี้ครับยกเครดิตให้ลูกทั้งสองคนที่เขามีความรับผิดชอบความตั้งใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆสม่ำเสมอซึ่งเขาต้องต้องไปหาประสบการณ์หาเรียนรู้อีกโลกภายนอกอีกเยอะทุกวันนี้ปอนก็ยังเป็นเด็กที่มีความรับผิดชอบก็หวังว่าเขาคงทำสิ่งที่ดีๆในวงการแพทย์ในอนาคตมาวันนี้ผมถือว่าปอนผมก็ภูมิใจละที่เขา สามารถทำให้เขามาถึงตรงนี้ ในส่วนของปันก็กำลังตามมาสมาคมคณิตศาสตร์แห่งประเทศไทยที่เขาได้ รางวัลที่หนึ่งก่อนโควิดตอนประถมศึกษาปีที่หกน่าเป็นรางวัลที่เขาภูมิใจเขาก็มาขอบคุณผมกับแม่เขาเหมือนกันตรงนี้
ตอนเด็กอาจจะ มีไม่ชอบบ้างที่แบบมากดดันอะไรอย่างนี้แต่พอมาอยู่ถึงจุดนี้เราก็เหมือน ได้เห็นว่าเหมือนสิ่งที่พ่อกับแม่ทำอะไรเงี้ยมันส่งผล ดีกับเรามากๆในตอนนั้นเราจะไม่ชอบแต่ตอนนี้เรารู้สึกขอบคุณแล้วก็ดีใจมันมีคุณค่ามากๆกับ ทำให้ปันเป็นปันในตอนนี้
คล้ายๆกับมีลูกสองคนมีหุ้นสองตัวเราเลือกหุ้นตัวนี้มาดีแล้วเราก็ดูการพัฒนาการของ หุ้นตัวนี้ให้กราฟมันโตขึ้นเรื่อยๆให้ผลตอบแทนก็อย่างให้ผลตอบแทนเราความหมายของผมก็คือว่าเฮ้ยเป็นเด็กดีนะคุณมีความรับผิดชอบคุณไม่ได้ทำให้เราเสียใจนะอันนี้คือสิ่งที่ผมได้ผลตอบแทนมาคุ้มยิ่งกว่าอะไรนี่คือผมกำลังดูกราฟสองตัวนี้หุ้นสองตัวนี้ ไต่ขึ้นไปสูงขนาดไหนถ้าตราบที่ผมยังมีชีวิตอยู่นั่นแหละนี่คือเป้าหมายของผม